โห สุดๆเหมือนกันนะแต่ละซีนเป็นไงบ้างการทำงานเรื่องนี้
ก็ ถ่ายเรื่องนี้ก็เหนื่อยมากเนาะช่วงที่เราถ่ายกันก็ถ่ายกันแบบหลายเดือนมากๆครับแล้วก็เรื่องนี้ก็อย่างที่บิวกิ้นบอกเลยตอนที่แบบว่าอยู่บนเวทีว่าแบบมันมีความ challenge หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นซีนแอคชั่น
เออ
comedy ดราม่าตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความสามารถของเขา
หุย
เออ
เขาก็ผ่านมันมาได้
บอกสิว่าแบบ ในเวอร์ชันของเรามันจะไปสุดที่ตรงไหนเพราะว่าเวอร์ชันนู้นเขาก็สุดเหมือนกัน
เวอร์ชันเขาก็สุดเหมือนกันของเราสุดตรงไหน
เออ
ผมว่า มันสุดตรงที่หนึ่งคืออะไรที่เราดูเวอร์ชัน original เรารู้สึกว่ามันดีมาก
อ่า
ในเชิงโครงสร้างอะในเวอร์ชันของเราเราเก็บไว้ทั้งหมด
เออ
แล้วเราก็ขยี้มันเข้าไปอีก
โอ้
เติมมันเข้าไปอีก แล้วหมายถึงว่าทั้งหมดเนี้ยมันถูกปรับมาเป็นบริบทของความเป็นไทยมากขึ้นแล้วกันผมว่าเราน่าจะมีอะไรที่มันแบบ ตลกเพราะเราเข้าใจกับบริบทของเรามากขึ้น แล้วก็อะไรที่เราเห็นว่า มันไปเท่านี้แล้ว ซึ่งมันสุดยอดมากแล้วนะ
เออ
พี่หมูพี่โต้งเขาก็จัดให้เราแบบไปข้างหน้าอีก
ใช่
แล้วก็มีพีพีครับก็เลยสุด
เออ
แหม
การเล่นเป็นผีเป็นไงบ้างพี่พี
ช็อต
ก็ยากนะครับยากเพราะว่าอย่างในเรื่องเนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าเวลาถ่ายใช่ไหมครับ คือเราห้ามโดนตัวใครเลย
อ่า
คือพี่ว่าสิ่งเนี้ยมันก็ยากเหมือนกันกับการที่แบบเหมือนปกติเราก็จะแบบโดนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่โดนตัวหนูหรอกพี่
โอ้โห
ไอ้
เออ
อ่ะ
อ่ะ
จบเลยเหรอ
แล้วจะ
อ่ะจบเลย
จบแล้ว
จบเลย
ไม่ก็อย่างนั้นแหละครับก็คือยากแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็มีความท้าทายหลายๆอย่างแล้วก็เป็นผีเนี่ยมันก็
เออ
เป็นแบบก็จะมีปมในใจอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงปมอะไรอ่ะ
พวกอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเหนื่อย
แต่การทำงานเรื่องนี้คือเหนื่อยมากใช่ไหมพี่
เหนื่อยครับเรื่องนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันครับแล้วก็แต่ว่าก็มีความสุขนะครับหมายความว่าบรรยากาศในกองต่างๆแล้วก็การทำงานกับพี่หมูพี่โต้งเนี่ยพี่รู้สึกว่าแบบทำงานแล้วเราแบบ enjoy ไปด้วยแล้วก็สนุก
แต่เหนื่อยถึงขั้นต้องกอดกันในกองเลยเหรอแก
เขากอดหนู
เขาต้องการกำลังใจ
มันยังไงพี่
เออ
ไง
เราให้กำลังใจกันบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเหนื่อยแค่ไหนเชียว
ก็เขาเป็นพวกแบบงอแง
อ๋อ
เราก็ต้องแบบคอยแบบสู้ๆนะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แค่นี้เหรอแม่ปูบอกว่า
มันอันนี้
มันเยอะกว่านี้นะ
รู้ได้ยังไงพี่รู้ได้ยังไงเนี่ย
แม่ปูบอก
เมื่อกี้แม่บอก
อ๋อ
เออ
ให้เออ
ไม่ได้บอกหรอก
ซึ่งโดยปกติเขางอแงบ่อยเหรอคะ
ครับ ผมว่าเขาเครียดมากกว่าไม่ใช่ใช้ว่างอแงอาจจะไม่ถูกแต่ว่าพอผมว่าเวลาทำงานแสดงอ่ะมันจะมีบางครั้งที่แบบ
อ๋อ
มันมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เยอะเนาะหรือว่าบางทีมันเป็นเรื่องของสมาธิบางทีมันเป็นเรื่องของความเครียดบางทีมันเป็นเรื่องของ
เออ
สิ่งเร้าต่างๆที่มันเข้ามารบกวนเราเวลาเราแสดงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราอาจจะต้องใช้จินตนาการ
เออ
ในระดับที่แบบโอ้โหเราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยอย่างพี่ๆอย่างเงี้ยเขาเล่นกับ green screen เยอะเขาก็จะต้องเหมือนว่าเล่นกับอะไรที่มันแบบ
เออ
ไม่ได้อยู่ตรงหน้าจริงๆเยอะแล้วต้องใช้จินตนาการเยอะอะไรเงี้ยแล้วบางทีเหมือนว่าพอมันยังไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความเครียดมากกว่า
นึกว่าเขางองแงเพื่อให้เราให้กำลังใจ
โอ
ผม
เออ
้
ก็มีคิดอยู่นะ
พี่กระชงกันเนี่ย
<laughs>
เราถามเฉยๆอยากรู้
แต่
อยากรู้
เออ
บทบาทของเก้นนี่มันจะหนักกว่าของพี่เนอะเพราะมันต้องเจอกับหลาย
ผมว่าหนักคนละแบบหนักคนละแบบอะไรเงี้ยอย่างของผมคือ
เออ
เราได้เพราะมันเป็น original หมายถึงว่าในเรื่องผมจะเห็นเขาคนเดียว
เห็นอ่า
หมายถึงว่าคนอื่นจะไม่เห็นอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราต้องเล่นรับ react หลายอย่างแล้วมันต้องถ่ายแบบมีเข้าแบบไม่มีเข้าแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราก็ต้องเล่นหลายอย่างแล้วหมายถึงว่าผมจะเป็นแบบเหมือนในเรื่องจะเป็นตัวโดนจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องไปทำหลายๆ
เออ
โปรโมทเพลงเหรอ
อย่าง
เออโปรโมทเพลง
โปรโมท
แล้วดู
อ่ะ
เพลงนะ
MV ได้ทาง YouTube Billkin Entertainment
เออ tie-in นะ
หมายถึงว่ามันเป็นตัวที่แบบซวยไปเจอนั่นเจอนี่แบบอย่างใน
เออ
trailer อะไรเงี้ยมันก็จะมี ต้องเต้น pole dance อันนี้เหมือนกับต้นฉบับอะไรเงี้ยมีแบบต้องปลอมตัวเข้าไปในบาร์อะไรอย่างเงี้ยมี
อ่า
โหอีกเยอะเลยอะไม่อยากใบ้เลยโดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ย scene action อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมว่ามันมี
เออ
การเตรียมตัวในเชิง skill หลายอย่างที่แบบมันต้องใช้การเรียนรู้เยอะ แล้วก็ใช้แรงเยอะด้วยอะไรเงี้ย scene action scene อะไรเงี้ยบางทีก็แบบโอ้โหเหนื่อยต้องวิ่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 งเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อันนั้นจะเป็นความยากของผมความยากของพีพีเขาก็นั่นแหละพอเป็นผีเขาต้องเล่นกับอะไรที่มันไม่มีอยู่จริงเยอะ
เออ
อ่า
เลย
แล้วเวลาโรแมนติกยังไง
อะไรนะฮะ
ซีนโรแมนติกยังไง
ไม่ยากครับไม่ยาก
หลัก
โอ้ เชี่ยวชาญ
ฮะ
เชี่ยวชาญ
ไม่ผมมันคุ้นเคยกันไงหมายถึงว่า
อ๋อ
อย่างโอ้โหซองแดงอย่างแฟนรักอะไรเงี้ยมันผ่านมาหมายถึงว่า
ฮัลโหล
เราเล่นหมายถึงว่าเราไม่ได้มีแบบเราคุ้นเคยกันเวลาเราเล่นด้วยกันเรารู้สึกว่าเรา
อ่า
ไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะ
สบาย
โอ้ย
เอาละ
อ่ะตอบเอง
<laughs>
เธอตอบสิซีโรแมนติกมันก็แบบ
ความเรือตลอดเออ
มันต้องเป็นเธอตอบอยู่แล้วไง
เออ
ในเรื่องผมไม่ได้ชอบเขานะโรแมนติกอะไรไม่มีแต่เขามันแจ๊ะผมนะ
อ๋อ
เออ อะยังไงอะคะพี่
ก็เขาอยากแต่งงานกับหนูไง
เออ
เพราะว่าผมซวยไง ในเรื่องนี่ในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่อง
อุ้ยแต่ว่าที่พี่พีเรียกกินว่าอะไรนะในเรื่องน่ะสามีใช่ไหม
คุณสามี
คือสามี เนี่ยโซเชียลไทำลายแตกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โธ่
ก็มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นบท original ครับก็คือแบบว่าเหมือนเขาจะเรียกว่าคุณสามีเพราะว่าเหมือนพอเราแต่งงานแล้วปุ๊บเขาก็เป็นสามีของเรา
เออ เออ เออ
ตอนแรกที่เราต้องมองหน้าเขาแล้วเรียกคำเนี้ย
คุณสามีเนี่ย
เออ
มันต้อง feeling ไหน
ยังเออนึกไม่ออกอ่ะ ชอบเสียงไหนชอบเสียงไหน
พี่ลองเรียกพี่คุณสามีลอง
ไม่ได้
กิ
ไม่ได้
นกินเอาเหรอ
ไม่ใช่มันจะได้แบบ
ไม่ได้
กิน
เราครับคุณสามี
เออ
อะไรอย่างนี้
อ่ะตาพี่แล้วเดี๋ยว
มา
คุณสามี
มันไม่ได้กิน
ไม่ได้เหรอ
อ่ะแล้ว
เออ
กินไม่มีเรียกตอบเหรอ
อะไรนะครับ
กินไม่มีเรียกตอบเหรอ
ไม่มีเพราะในเรื่องผมจะเป็นขัดขืนไงแบบผมจะแบบโอ้ยอย่ามายุ่งนะเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องในช่วงแรกอ่ะอันนี้ก็จะมีความคล้ายๆกับ
เออ
original นะหมายถึงว่ามันจะมีความ ตัวละครผมอะ
ขัดขืน
มันก็จะมีการเรียนรู้ไปตลอดทั้งเรื่องอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในช่วงต้นอะมันจะมีความแบบชายแท้มากๆแล้วมันก็จะมีความเหยียดเพศอยู่ด้วยเบาๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบเฮ้ยอย่ามายุ่งนะไอ้ผีแบบฉันจะมาแต่งงานกันได้ไงแกเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย
เออ อ่าอ่า เออเออ
เฮ้ยอย่ามายุ่งนะ ไอ้ผีเฮ้ย
การบูลลี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
ไม่ได้บูลลี่ก็เห็นว่าแสดงดีอยากเล่นตาม
ไม่ได้บุรี
เอ
อ๋
บ้าง
อเขาจะเรียนแบบพระเอกพันล้านไง
อ
เอ
เออ
อจะได้เรียนรู้ไงเป็นรุ่นน้องอ่ะ
โอ้
ศึกษางานไง
ไหว้สิไหว้
โอ้
ไหว้สิจะมาเรียนรู้ว่าไหว้สิเคารพ
พี่หวานเจี๊ยบ
พี่หวันเจี๊ยบไม่ว่าพี่หวันเจี๊ยบเป็น
เรียกแล้ว
เอาคอนเสิร์ต
mentor อยู่
อ่ะ
พี่ขาบัตรคอนเสิร์ตมาเรื่องคอนเสิร์ตพี่หน่อย
เรื่องคอนเสิร์ตบ้าง
อ่า
คอนเสิร์ต
เรียบร้อยแล้วบัตรขาย
ก็ขายหมดแล้วโซเอาเรียบร้อย
เอาเรียบร้อย
เออ
ก็ดีใจมากๆคือพี่กับทีมเนี่ยก็คือนั่งลุ้นกันว่าแบบเฮ้ยบัตรจะหมดไหมจะหมดไหมเหมือนที่พี่บอกแล้วแบบก็เครียดเหมือนกันนะพอบัตรหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแฟนๆให้การ support แบบดีมากๆไม่ว่าจะเป็นบัตรคอนเสิร์ตไม่ว่าจะแท่งไฟที่เราทำออกมา ก็ดีใจมากๆตอนนี้ก็ซ้อมไปได้ประมาณโห 70% แล้วครับซ้อมทุกวันเลยทุกแบบทุกวันนี้ก็คือซ้อมประมาณแบบวันละ
ครึ่งชั่วโมง
เหรอ
พักวันละครึ่งชั่วโมง
เออ
อ๋อ
ซ้อมวันละ10 ชั่วโมงนะจ๊ะ
เออ
จ้ะ
แล้วคุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
อะไรนะฮะ
คุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
คอนเสิร์ตพีพีผมซ้อมอะไร
อ่
อ
พี่
ื
า
ม
แต่พี่ให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้กิ้น support แบบว่าไม่คิดว่ากิ้นจะมาเบอร์นี้ได้
เออ
หมายถึงเบอร์ไหนนะ
แบบเขา support เต็มบอกกิ้น support เต็มที่ไม่คิดว่ากิ้นจะ support ได้ขนาด
ผม support เขาทุกทางทุกเรื่องอยู่
ให้ เออ
เออ
แล้ว
ให้อะไรเขาไปบ้างให้อะไรเขาไปบ้าง
อะไร support ยังไงเขาบ้าง
บอกไม่ได้หรอก
โอ้
เราลองโม้มาให้คนอื่นได้ฟังหน่อยสิ
ฮะ
เตรียม support ยังไง
เออ
ผมอยู่ลอนดอนนี่ผมยัง support เขาเลย
โอ้
ไหนเรื่องอะไร
ผมยังแบกของอะไรมาให้เขาเลยเนี่ย
อ๋อ
อ๋อมีของฝากแล้ว
มันฝากแล้ว
ของฝากคือเขาอะฝากผม ไม่ใช่ผม
อ๋อ
ของฝากฝากเอากลับมาให้ด้วยนะ
อ๋อ เออ
ก็ร้านมันอยู่ที่นู่นพอดีอ่ะ
อ๋อ
อะไรแบบนี้แต่ก็
เลิศ
support กันอยู่ตลอดให้กำลังใจแบบถามอะไรอยู่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างเครียดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆแล้วแต่หมายถึงว่าก็อุ่นใจอยู่แล้วเพราะว่าทีมงานพี่เบลหรือว่าทุกๆคนทีมงานเราก็ผมเชื่อมือทุกคนที่แบบดูแลเขาอยู่แล้ว
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
จองตั๋วเครื่อง
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือเปล่าคะ
ถูกเครื่องบินเลยเหรอครับ
เออ
บินช่วงนี้ไทยเลยไหมนะ
ช่วงนั้นแหละครับจริงๆช่วงนั้นก็เป็นช่วงเรียนนะเป็นช่วงเรียน
เออ
เรียนที่
อืม
และช่วงเนี้ย
ไทย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียนเหมือนกัน
<laughs> อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่จริงๆวันนี้ก็
ก็เรียนนะ
เรียน
เออ
อะไรนะฮะ
ส่งใบลาหรือยัง
เขาส่งแล้วเขาบอกว่าไม่แอปพู
<laughs>
เราก็ใช้โควต้าไปโควต้านิดห้น่อยแต่ว่าเราเน้นทำงานเราทำงานเราอ่านเลคเชอร์ล่วงหน้า
โอ อืม
เราทำงานล่วงหน้าไว้เลย
เออเก่ง
เพื่อว่าจะบินมาดูบินมาให้กำลังใจ
ผมเป็นช่วงเรียนของผม การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
โอ้
เราทุกคนต้องให้กำลังใจ
แต่เขาต้องการกำลังใจนะกิ้ง
เออ
ผมให้กำลังใจเขาทุกทางที่ผมทำได้
เออ
เวลาเขาเรียนเนี่ยให้กำลังใจยังไง
อะไรนะครับ
อ่า อ่า
อ่าอ่า
request
อ่า
อ่ะคุณสามีพี่ลง
อ่า
ไม่ใช่
เรียก อ๋อกอดให้กำลังใจอยู่แล้ว
พี่เจี๊ยบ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 
แบบไม่เห็นด้วยนะว่าใครพูดอ่ะ
มันคนเยอะไง
เออ
ทำไมอ่ะคนเยอะแล้วไงอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่หลับตาให้
อ่ะพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
โอ๊ย ไม่เห็นจริง
ไม่เห็น
เอาพี่แจ๊
ๆเออไม่
จริงๆแต่ถ่ายไว้เฉยๆ
คบอกพี่แจ๊คไม่ทัน พี่กี้พี่แจ๊คไม่ทันพี่แจ๊คไม่ทัน
แกไม่ทันหรอ
เออพี่แจ็คไม่ทันพี่แจ็คไม่ทัน
เนี่ยพี่แจ๊คอะไม่น่าพลาดเลย ก็เหมือนคอนเสิร์ตหนูแหละ พี่ไม่ควรจะพลาด
เออ
เห็นมาวินาทีเดียวเนี่ยเวลามันผ่านไปเร็วมาก
จะมีซีนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้
เอา
เขาบอกเขาติดเรียนไง
ผมติดเรียน
เราไม่ offer หรอพี่พี
ฮะ
เราต้องแบบว่า
เอาอะไรมาล่อคอยเขา
รักกันจริงเขาก็ต้องมาแหละพี่
คิดดูอีกที
โอ้โห เอา
อ่ะเออ ให้ฝากซองแดง20
ไม่ฝาก
มีนาย้ำอีกรอบ
ได้ครับ
ก็ย้ำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับว่า
เอาย้ำ ย้ำย้ำ
ซองแดงแต่งผีนะครับผมเป็นเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกที่เราเล่นด้วยกันแล้วก็
เออ
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพีพีด้วย
ของพี่ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นคู่กันด้วยยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกโรงภาพยนตร์วันที่ 20 มีนานี้ครับ ฝากเพลง
คุณล่ะครับคุณ
ฝากเพลงก็ เพลงฉันเหรอ
เอาเพลงตัวโดนก่อน
อ๋อเพลงตัวโดนนะผมเพิ่งปล่อยเพลงไปนะฝากด้วยนะครับทุกคนนะเพลงตัวโดนนะครับตอนนี้ปล่อย
โอ้
MV ไปแล้วนะทาง YouTube Channel BillkinEntertainment นะแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งช่องทางเลยนะครับ
แล้วก็ใน teaser ที่ปล่อยไปก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีเพลงหลายๆเพลงที่จะปล่อย
เป็นอัลบั้มเลยเนาะ โอ้
เบาๆเบาๆ
ก็จะเป็นเพลงซองแดง
ซองแดง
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 แตงพี่ ต้องให้พี่เจนนี่หรอ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
พี่พีกิน
ครับคุณสามีขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้
สามีใครสามีใคร
คุณสามีพี่อะ นี่ไงสามีพี่อะ
สามีใคร
ไม่ได้
บิวกี้ต้องเลือกว่าพี่บอกเป็นสามี
อ๋อ
อ่ะ ระหว่าง insert ซองแดงมาเร็ว